เย้กลับมาครับโคตรอินดี้ทีวีครับคุณส่งมาเราเปิดให้อย่าลืมนะครับมากดไลค์ Facebook กันหน่อยละกันนะครับที่โคตรอินดี้ทีวีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่คุณส่งมาเราเปิดให้อย่างเดียวฮะ เพราะให้คุณเนี่ยเข้ามาแนะนำก่อนที่เราจะเปิดให้อีกต่างหากด้วยกับช่วงนี้ฮะโคตร recommend นั่นเองครับ
ครับผมนะฮะส่งเพลงมาเราก็เชิญมาเลยครับ
ใช่
ตัวของคุณนะฮะศิลปินทั้งวงฮะวงบางคนเป็นวงบางคนเป็นคนเดียว
อืม อืม
duo trio อะไรก็แล้วแต่
อืม
มานั่งพูดคุยกันให้คุณนั้นพูดเข้าเพลงของตัวเอง
ใช่ทำมายังไงเจ๋งขนาดไหนมันเหมือนเวลาเรา ช่วงนี้เหมือนให้พ่อครัวปรุงอาหารเนี่ยมานั่งบอกว่า ไอ้กับข้าวมื้อเนี้ยไอ้จานเนี้ยมันมีความอร่อยพิเศษอยู่ตรงไหน
บางทีไม่เห็นตรงนั้นบางทีวางปุ๊บเสิร์ฟเลยกินกินรู้แค่รสชาติแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันสำคัญขนาดไหน
อืม ใช่
นี่ไงจัดให้เลยครับไปดูครับวันนี้วงอะไรไม่รู้ละไปดูก่อนเลย
โคตร recommend ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโคอินดี้ทีวีครับ พวกเรา Artist Focus
ผมริชาร์ดเล่นกีตาร์ครับ
ผมต๋องเล่นกีตาร์ครับ
ผมเข้าฟ่างร้องนำครับ
ผมนัชเช่เล่นเบสครับ
ผมเต้ยเล่นกลองครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อวงว่า Artist Focus เหรอครับ Artist Focus นี่ได้มาก็สมัยเราเรียนแล้วฮะ เพราะว่าคำว่า Artist นี่มาจากคำว่าศิลปินครับ ส่วน Focus นี่ก็เป็นคำที่ชี้เฉพาะว่าโฟกัสมาที่วงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นศิลปินที่ถูกจับตามองอะไรประมาณนี้ฮะ
สำหรับแนวเพลงของวง Artist Focus นะครับก็จะเป็น Rock Alternative Dark ครับ โดยพื้นฐานนี่ก็จะเป็นแนว Alternative แต่ว่าจะมีความ dark ตรงที่อารมณ์ของเพลงนี่จะเป็นอารมณ์ของความหม่นหมองครับ
การรวมตัวของพวกเรานะครับ ก็เริ่มในสมัยมัธยมนะฮะตอนแรกก็มีพวกเรา 4 คนนะฮะพอเราเข้ามหาลัยครับ ก็ได้ริชาร์ดนะฮะมาเป็นสีสันให้กับวงเราครับ
ผลงานล่าสุดของพวกเรานะครับก็มีซิงเกิลที่ชื่อว่า I'm Cry ครับ ได้เปิดในคลื่น Fat Radio ช่วง Bedroom ครับ
เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นประมาณว่าคนอกหักครับ คนรักกัน2คนนะฮะแล้วก็ถูกทิ้งไปอะไรประมาณนี้ครับ อารมณ์เศร้าๆครับ คลายครับร้องไห้ฮะ
ส่วนภาคดนตรีของเพลง I'm Cry นะครับ ก็จะมีเมโลดี้ที่แบบว่าเศร้าครับ สอดคล้องกับเนื้อหาเพลงครับ แต่ก็ยังมีความเป็น alternative อยู่ครับ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ facebook.com นะครับ Artist Focus Band แล้วก็ YouTube ก็ search คำว่า Artist Focus ครับ ARTIST FOCUS ครับ ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ก็ขอพูดถึงผลงานแรกของพวกเรานะครับ มีชื่อเพลงว่า Calypso ครับ เพลงนี้มี MV ด้วยนะครับ
ส่วนเนื้อหาของเพลง Calypso นะฮะจะเป็นประมาณการเดินทางของใครสักคนครับแต่ในเพลงจะเป็นการเดินทางของ ลูกเรือและกัปตันเรือนะฮะที่ไปในท้องทะเลนะครับ เปรียบเสมือนการเดินทางตามหาความฝันของพวกเราครับผม
ก็ส่วนภาคดนตรีของเพลง Calypso ครับก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาแบบ สนุกสนานแล้วก็ดนตรีสนุกสนานนะครับก็ยังคงความเป็น alternative อยู่ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็ฝาก MV Calypso ครับของวง Artist Focus นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
เดินไปในท้องทะเลที่กว้างใหญ่ มีอะไรมาขัดมาขวางเส้นทาง เส้นทางที่แสนยาวไกลในมหาสมุทรที่ไม่มีใครมองเห็นจะเป็นจะตายหรือหายตัวไปต้องลองกันดู ในความมืดมิดใต้แสงจันทรายังมีบริวารในใจยังคิดว่าคงสักวัน ดินแดนที่เราจากมามันไกลจนดูลับตา มุ่งตรงสู่ท้องทะเล ดินแดนที่เราจากไป ดังไฟ ที่มองเห็นดาวบนขอบฟ้าที่เราอยู่ตรงนี้ เดินทางในท้องทะเล มีแต่ลมมีแต่ไฟดูแล จะทำยังไงก็ไม่ต้องแค่อะไร มีธงบนเรือไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ คาลิปโซเทพธิดาแห่งท้องทะเล ดินแดนที่เราจากมา มันไกลจนดูลับตา มุ่งตรงสู่ท้องทะเล ดินแดนที่เราจากไป ดังไฟ ที่มองเห็นดาวบนขอบฟ้า ที่เราอยู่ตรงนี้ ดินแดนที่เราจากมา มันไกลจนดูลับตา ดินแดนที่เราจากไป ดังไฟ ที่มองเห็นดาวบนขอบฟ้าที่เราอยู่ตรงนี้ ในความมืดมิดใต้แสงจันทรายังมีบริวารในใจยังคิดว่าคงสักวัน ถ้าพูดถึงงานเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้นะครับ ก็นึกถึงงานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ มากในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มีการรณรงค์ เกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์และสารเสพติดต่างๆนะฮะ วัยรุ่นไทยต้องไปดูครับปีนี้
ก็ฝากถึงองค์กรต่างๆนะครับที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนกลุ่มศิลปินอิสระแบบพวกเรานะครับ เพราะว่ากลุ่มศิลปินอิสระแบบพวกเราเนี่ยยังมีวงดีๆอีกมากมายที่ว่าสื่อต่างๆยังเข้าไม่ถึงครับ
IndyPedia วันนี้ขอเสนอ วง Three Saturday Three Saturday นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มีเอกลักษณ์ที่ตัวเพลง เนื้อหาที่หนักแน่น ทั้งเสียงร้องและดนตรีกับเนื้อเพลงที่ฟังแล้วต้องทำให้คิดตาม จากจุดเริ่มต้นของ 5 หนุ่มเมื่อวันเสาร์ที่ 3 ของเดือนมีนาคม และได้กลายมาเป็นชื่อวง Three Saturday วงดนตรีอินดี้ร็อก ที่ต้องการนำเสนอมุมมองใหม่ทางดนตรีที่มีเอกลักษณ์ทั้งการเรียบเรียง เสียงร้องและเนื้อเพลง สมาชิกในวงมีทั้งหมด 5 คน ตาลร้องนำ เกียร์กีตาร์ เอิร์ธกีตาร์ หนุ่มเบส ชูกลอง ติดตามผลงานของพวกเขาได้ทาง www.prinam.com แล้วพบกันใหม่กับ IndyPedia ห้องสมุดที่รวบรวมศิลปินอินดี้มากที่สุดในสยามประเทศ
ไปด้วยความศรัทธา ทุกอย่างที่หวัง
คุณกำลังอยู่กับพวกเรา Artist Focus โคอินดี้ทีวี ช่องนี้ต้องดู